สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอีสานในต้อยครับผมมื้อนี้ออกมาน้ำพองครับ น้ำพองกะยังไหลอยู่คือเก่า บรรยากาศช่วงแลงๆครับ ช่วง
หนองบัวฮะ
สามโมงครับสามโมงบ่ายสาม กะตอนนี้น้ำขึ้นมาหลายครับ
โอ้จอดรถวังหันคือบ่อนอยู่โอ้โอ้โอ้ถึกแล้วหลายตัวแล้ว
เอา เอาเอา เอามาแล้วมาแล้ว
โอ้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 ได้แล้วหลายตัวแล้ว
เอา เอาเอา
ห้าหกตัว
มาบัดนี้มามามา
ตัวเจ็ดตัวแล้ว
จะกินปลาแล้วมา
อืมอืม
อืม
เอา
<laughs> ตัวน้อยปล่อยมันไป
นะเดี๋ยวว่าอยากกินปลาแล้วนะจะเห็นหมาไป แน่แน่ลงมา
กลัวน้ำ
อืม
โยนไปหอดพุ่นกับใครอยู่ ในหอดก็เอิญโยนหอดระยะเนี่ย ปลาอันถืออยู่ ขึ้นมาแท้ๆกับบ่ปานใด บ่ค่อยพอปลา
น้ำมันไหลแห้งกว่านี้มันสิถือกอยู่อั่นฝั่งๆนี่อยู่
แม่นแต่น้ำมันไหลแห้ง
แต่อันนี้น้ำบ่ซ้ำบ่ไหลปานนั้นนี่มันไหลค่อยๆนึง
ถ้าน้ำมันลวกหันที่อยู่นี่ที่อยู่มุมนี่ปลา ที่ยกมุมหัน
อืม
พูดอ่ะ
นอนเดี๋ยว เบิ่งมันย้ายยายหมองก็หล่ะมันห้ามย้ายยายหมองห้ามถึง หารุ่นหมู่เพิ่นไปกิน
สามตัวครับบัดนี้ โอ้แต่ปลากระตัวงามอยู่ครับ ปลาหัวนี้บ่ขี้ไล่เด้ปลาหัวนี้ มันออกมามันคือบ่แดด ออกมาแล้วมันคือแดด
โอ้รอดอีกแล้ว ออกจากนี้ถุงเยอะเนี่ย
ได้พบคนเราก็ได้ อ๋อเขาหนาวมาค่ะ
โอ้หลักฐานขีดหลักการใกล้ท่วมเลย ตัวเดียวแล้วโดดไปโดดมาอยู่นี่
ต้องว่ามันสิหลายตัว ปลาถือจังซี่มื้ออื่นไปสิบ่ถือตัวนั้น
แม่เพิ่ง สอนแม่ ไอ้ ไอ้ไอ้แม่ข้าคอยเอามาสอนนี้ได้วะ บาทไอ้บาทสองที ไปพื้นเอาเด้
เมื่อยว่ามันตื่น
เออโมแม่นแม่เขาย่างไปตรงประมาณสี่สิบเพิ่นจมแล้วสิ เอาห้องมันมาข้ามมีเครื่องดำน้ำไปดูดังเลย
มันบ่ถือถืออยู่ มันบกนี่
อีสาน
เอา โดดออกตัวหนึ่งครับ สองตัวครับ อยู่ในสะดุ้งนะครับ น้ำหัวนี่ปลากะน้ำขึ้นหลายปลากะขึ้นอยู่เด้อครับ บ่คือจั่งช่วงน้ำมาหัวที่แรกๆนะครับ เอ้ยหัวที่แล้วนะครับ ปลาน้ำหัวนั้นกะปลาบ่ค่อยขึ้นครับ
ตั้งจักหน่อยกัน
ช่วงท้ายๆมันเป็นจั่งค่อยมี
เริ่ม มันยังมันยังสิได้ยุ่นมาเนี่ย
ปลา
แม่น โอ้ยกันคันบ่ขึ้นนี่ยืนพูดนี่ สำบาย เอาพุ่นดีกว่า ของมาขับมาแนวไปคนขางเฮ็ด บ่แล้ว ป่าบ่ถือกเว้ย บ่เงียบบ่เคลียร์ไว้น้ำนี่ เงียบก็ส่งซอแซอยู่ เสียงน้ำมันไหล โอ้ ทุบปลาอีกแล้ว หามึงเอ้ย
เออมาเราไป
มาแล้วป่าบัดนี้ ผู้ใดกระถือกครับผมตอนนี้ ผู้ใดตั้งสะดุ้งยามนี่ถือกครับถือกทุกคน ตอนนี้กะสี่โมงครับ ช่วงปลาขึ้นมันนั่นละถ้ามันขึ้นก็ช่วงนี้แหละครับ
ช่วงนาทีของ
อืมนาทีน้ำเดือด <laughs> ช่วงน้ำเดือด
ช่วงนี้น้ำก็ไม่ไป
คันตั้งกันหัวระยะเนี่ยกาว่าระยะเป็นระยะหันตลอด มันก็ยังนั่นแต่ว่ามันดึงยากเท่านั้น เออ ตกหัวตะทิ่มลง <laughs> ให้หายใจยกเลยละ
ห่านทำไมยกต้องเอาฟาดมาตั้ง ฟาดมาลูก กลางห้านนี่น้ำเลยกลางห้าน
หันสิ
ทั้งป่า กลางห้านเร็วๆ ตาม
เอาอันนี้ใส่ขาได้
อันอันนั้นใช้ขานั่นเออ เออ เอาอันแหลมๆเอาแหลมๆใช้ขานี่
นี่นะครับมื้อนี้เป็นมื้อ
โอ้ยบ่มีหมองนั่งแล้วออกห่านไปแล้ววันนี้
น้ำเดือดครับ พูดนะพูดนะ
ออกเสือ
ปลา นะครับช่วงน้ำเดือดก็สิประมาณนี้ครับปลาก็สิถึกสุคนครับ พุ่นพอตาฟังพุ่นเพิ่นก็ถึกครับ พุ่นนะยายกูนะ
แกงพริกแกงพริก
อ่าอันนี้เพิ่นได้หน่อยแล้วครับเนี่ย <laughs> ได้ตัวหนึงอ่ะว้ายหันกล้องมาก็เป็นจังซี่
เสียบอยู่ไหนวะ
มานะครับเด็กน้อยอายุไล่ๆผมก็ยกอยู่นี่คือกันครับ ช่วง หลังเลิกเรียนก็ออกมาครับ
อืมบ่คืออ้ายบ่เห็นอีกเสียกนึง นั่นน่ะบ่เห็นอีกเสียกนึงอ่ะ
เอาไม่เสียงเดียวตัว เอาไปใส่
ช่วงน้ำเดือดก็จะประมาณนี้ครับพุดอะปลาอยู่กลางน้ำครับ อยู่กลางๆผลปลาบ่อน
ฝ้าวแม่ฝ้าวน้ำเจ้าเนาะข่อยก็เลยวางไว้ใส่บ่รู้
เนี่ยเนี่ย
เอาเหลือตัวเดียว
เอา <laughs> เสียไปเสียตัวนึง
เปลี่ยนใช้ว่าตัวนึง
มาเอาน้ำมาใกล้ๆ เออ กดมามามาใส่หันจะมาใส่หัน
พุ่นนะครับพุ่นนะครับพุ่นนะครับ พุ่นนะพ่อตา
เอาไปถึงๆมาจิไปน้ำน้ำ
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเห็นบ่พุ่นนะ ปาดมันก็ถือคักแท้ ยายก็ถือครับพุ่นนะ นี่ละครับเอิ้นช่วงน้ำเดือดเนาะโอ้ยเสียดายยายเข็มบ่มาเด้
เย่าหันเอาเย่าอันนั้นมาเอาทีม
นี่ครับผู้อยู่ไกล
มาเสียหัน
นี่ก็ถือคือกันครับถืออยู่ตลอดบาทละสองตัวสามตัวบ่มีพลาดครับ เนี่ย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 เป็นไดบาทเนี่ยสะดุ้งน้อยๆป่ะเนี่ย
บนหน่อยแล้วเป็นระดับนั้นแล้ว
<laughs> ถือคือกันครับ ระดับนี้บ่น้อยเต
บ่แปดศอกคุณด้วยครับ ฮะ
อืม
อืม อันนี้ก็เก้าองเนาะ
แสดงว่าบ่บ่บ่เลื่อนกันเท่าใด
ขึ้นกันศอกหนึ่ง
อืมแปดศอกเก้าศอก
เน็บใส่บักเอวปุ๊บ
จับ
ปลาเริ่มถึงมาแล้วไอ้บัด
เสียเปรียบแล้วว่ามีโต๊ะคือมันโต๊ะมีแต่บ่ได้เอามา
ไอ้บัดยกดีๆเดี๋ยวกระเทียมมันตกน้ำคือมือนั่น
บัดนี้สิได้เอาโต๊ะใส่รถได้พร้อมดอกบัดนี้
งั้น
เดี๋ยวว่าตก
พันบ่
ปลา ตายกับบ่ทันครับปลากระโดดหนีออกเบิดละ
หาสะดุ้งน้อยเด้อไปไง
ว่าแต่สิบ่อยากกลับบ้านครับผู้ทายก็ได้ พูดนะครับพูดนะครับ
คันเราเข้ามาบอกให้เราออกมาเอาปากไปให้พ่อใหญ่ชาติเลยเด้อ
เห็นบ่ครับผมบอกว่าถ้าผมช่วงท้ายท้ายคลิปนี่น้ำสิท่วมฮอดหม้องนี้นะครับ มันก็แม่นอีหลีครับผมมันท่วมฮอดหม้องนี้เนาะ น้ำขึ้นเร็วครับประมาณ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับน้ำท่วมตัวนี้ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห จะได้กลับบ้านบ่เนาะบัดนี้ <laughs> บ่อยู่ฮอดสองสามทุ่มพุ่นบ่บัดนี้ <laughs> ปลาถืกดีครับมือปลาถืกกะเพิ่นก็หาไปนะครับพอได้เฮ็ดปลาแดกเฮ็ด ปลาแห้งเอาไว้ครับ ในยุคที่หาแนวกินยากจังซี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ยกสะดุ้ง หลายท่านแล้วล่ะ นะครับเริ่มหูจักเริ่มเอื้อนกันมาแล้วล่ะบัดนี้ ปลากระถืกครับ
ปลาเจอ งาม
จะเบิ่งตานี่ตาหนึ่งก่อนครับผม อันนั้นก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะ นั่นเห็นบ่ครับแต่ยังถืออยู่เด้ครับ
คนไม่กินปลาไม้ ผมกิน
นะครับผมถ้ามาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้น้ำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้
ของเฮียของเฮีย
สวัสดีครับ